กลายเป็นศึกพี่น้องที่ระอุซะแล้วครับคุณผู้ชมครับก็คือพี่สนธิลิ้มทองกุลนะฉายาผู้เฒ่าเล่าเรื่องของเราก็คือคุณสนธิครับอีกคนหนึ่งก็คือเฮียชูครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์จอมแฉแห่งประเทศไทยในเวลานี้เรียกได้ว่ากำลังเดือด ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้คุณสนธิโพสต์ข้อความประกาศตัดสัมพันธ์สะบั้นกับคุณชูวิทย์จากนี้ประกาศเป็นศัตรูกันจนวันตายเลยและอย่ามาทะลึ่งโอ้โห แรงนะครับคุณสนธิโพสต์ไปแบบนี้นะครับ คุณชูวิทย์ทางความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์ก็มีเหมือนกันคุณชูวิทย์ก็เลยโพสต์บ้างครับบอกว่าเนี่ยไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรให้พี่สนธิโกรธผมชื่อชูวิทย์นะครับไม่ใช่ชื่อทักษิณนี่ตอนผมพูดเรื่องพนันออนไลน์เห็นพี่ชมผมได้ชมผมดีเอาเรื่องที่ผมพูดเนี่ยไปขยายต่อเป็นฉากๆแต่พอผมพูดเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้มกับกัญชาเสรีพี่ดูร้อนรนปกป้องจนออกนอกหน้า ถึงขนาดให้คนนั้นคนนี้โทรมาล็อบบี้ผม และจะตอบโต้ หากผมไม่เห็นด้วยพี่มีจุดยืนของพี่ผมไม่เห็นไปว่าอะไรแต่พี่ใช้สื่อในเครือผู้จัดการมาล้ำเส้นผมก่อน คนอย่างผมมีจุดยืนชัดเจนเหมือนกัน ไม่ต้องเกรงใจอยู่แล้วเพราะไม่ได้ขอใครกิน ตอนติดคุกผมติดก่อนพี่มาใหม่ยังดูแลจัดคิวรัดคิวหมอตาให้พี่เพราะพี่เนี่ยจิตตกเบาหวานขึ้นตา แต่ถ้าถามจริงๆไม่รู้ว่าพรรคภูมิใจไทยไปเกี่ยวอะไรกับพี่ด้วยถึงต้องไปปกป้องกันนักกันหนา หากเป็นสื่อจริงๆก็ต้องมีสองมุมจะใส่ความเห็นก็เอาให้พอควร ไม่เห็นต้องถึงขนาดที่พี่ทำ หากจัดรายการถล่มผมผมก็จะจัดรายการถล่มกลับแต่ประชาชนได้ประโยชน์อะไรครับเหม็นขี้ฟันมากกว่าผมพูดในเรื่องต่อต้านกัญชาเสรีที่พีกันไปทั่วถึงเยาวชนและรถไฟฟ้าสายสีส้มที่มีผลประโยชน์มหาศาล แต่พี่ก็เตะตัดขาอยู่เรื่อย ทำไมไม่เอาเรื่องนี้มาพูดให้เป็นประโยชน์ใครเชื่อพี่ก็โหวตให้พรรคภูมิใจไทยใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องโหวตให้วิถีประชาธิปไตย ผมผิดตรงไหนครับผมไม่ได้ลงพรรคไหนและพี่ ก็ไม่ได้ลงเหมือนกัน แล้วมันไปขัดผลประโยชน์อะไรครับหรือไปขัดผลประโยชน์พี่ โอ้โหนี่ แรงเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม คุณชูวิทย์ก็โพสต์ ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า คุณสนธิพี่สนธิโกรธอะไรผม ผมไปทำอะไรพี่โกรธ ผมพูดเรื่องกัญชาเสรีรถไฟฟ้าสายสีส้มที่คุณชูวิทย์ก็ตั้งข้อสังเกตว่าทุจริตและพี่สนธิโกรธอะไรผม เรื่องนี้เนี่ยคนที่เสียผลประโยชน์น่าจะไม่พอใจและพี่สนธิ ขัดผลประโยชน์ตรงไหนการเมืองพี่สนธิก็ไม่ได้ลง คุณชูวิทย์ก็โพสต์ไว้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ก็แน่นอนว่ากลายเป็นว่า สะบั้นสัมพันธ์กันนะครับเดี๋ยวจะจัดรายการถล่มกันเนี่ยไม่รู้ว่าจะยังไงครับแต่น่าจะมันน่าดูครับคุณผู้ชม